สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพามา ชมนะครับ ไม่ใช่พามาชมดิ มาขายของนะครับ ขายของมือสองนะครับ ท่านนี้เป็นแท่น แซด สี่พันแปด มือสองนะครับ เป็นแท่นผมเองนะครับ แท่น G-Tech Power นะครับ นะครับ ให้ดูไส้ในก่อนนะครับ ดูไส้ในก่อน เดี๋ยวค่อยคุยราคานะครับ อันนี้ก็ มีรอยตามการใช้งานนะครับ การใช้งานก็ถือว่าสมบุกสมบันอยู่นะครับ ปลั๊กนะครับ ปลั๊กจะเป็นปลั๊กกาวนะครับ ปลั๊กกาว อย่างดีนะครับ แท่นก็จะประมาณนี้ครับหน้าตานะครับ มีโลโก้ไฟ วี ยู นะครับ สวิตช์ on off ไฟแสดงผล on นะครับ volume นะครับ ประมาณนี้ครับ มีสอง channel นะครับ channel A channel B นะครับ อ่ารายละเอียดนะครับ รายละเอียดแท่นนี้สเปคขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละสองดอกอิ่มๆเลยนะครับ หม้อแปลง สองพันห้าร้อย วี เอ นะครับ ไฟเลี้ยง หกสิบห้า โวลต์นะครับ แค่หม้อก็คุ้มแล้วครับ ส่วนภาคขยายเป็น class เอ บี bridge นะครับ class เอ บี bridge นะครับ เป็นวงจร Yamaha bridge นะครับ เป็นของค่ายผมเองนะครับ เป็นบอร์ดรุ่น แซด สี่พันแปด วี สอง นะครับ มีป้องกันลำโพงในตัวนะครับ ไดเป็นไดเบอร์ หกหนึ่งสี่ห้า นะครับ หกหนึ่งสี่ห้า กับ สองสองสองสาม เป็นไดนะครับ ส่วน output เป็นเบอร์ ห้าสองศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ capacitor นะครับซัมว่านะครับ ยี่ห้อซัมว่านะครับ อย่างดีนะครับ หมื่นไมโครร้อยโวลต์หกลูกนะครับ ส่วนไดโอดนะครับ ไดโอดเป็นไดโอดขาโต๊ะนะครับ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ขนานกันสองตัวนะครับ ห้าสิบ แอมป์พันโวลต์นะครับสองตัวขนานกัน balance input เป็น balance ของช่าง F นะครับ balance ของช่าง F balance input นะครับ balance parallel นะครับ แล้วก็ ส่วนต่างๆก็ประมาณนี้ครับ สเปคขับ สิบแปด นิ้วข้างละสองดอกอิ่มๆไปเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามอยู่ก็จะรู้ดีนะครับ แท่นนี้ผมใช้ขับเบสข้างละสองดอกในงาน demo นะครับ ที่ผมไปลง demo ไม่ว่าจะเป็นบ้านฉางหรือเขาชะเมานะครับ จะเป็นแท่นนี้นะครับที่ขับเบสนะครับ แรงๆไปเลยนะครับ ส่วนสาเหตุที่ผมขายนะครับ สาเหตุที่ขายเพราะแอมผมเยอะครับ แอมเยอะเกินครับหลายแท่นนะครับ เก็บไว้ไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็เลยขายหมุนตังดีกว่านะครับ แอมมีหลายแท่นมากครับ เก็บไว้ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยจะขายออกนะครับ ส่วนราคานะครับ ราคาแท่นนี้ผมขายนะครับ ราคามือหนึ่งมือหนึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนมือสองแท่นนี้เป็นมือสองนะครับ ผมขายอยู่ที่ราคา เก้าพัน บาทรวมส่งนะครับ เก้าพัน บาทรวมส่งนะครับ แท่นนี้นะครับ มีแท่นเดียวนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ มีแท่นเดียวนะครับ ย้ำนะครับ มีแท่นเดียวนะครับ ใครดีใครได้นะครับ แจ่มๆเลยนะครับ แท่นนี้ประกันให้นะครับ ประกันให้สามเดือนครับ นะครับสำหรับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ครับ นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังแท่น นะครับ ยังถือว่าสภาพยังดีอยู่นะครับ แค่เปื้อนฝุ่นเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป่าฝุ่นนะครับ โอเคสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ครับ สำหรับ <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ